สวัสดีนะคะเพื่อนๆพี่น้องทุกท่านนะคะก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Lifestyle by Lawan นะคะจากเยอรมนีค่ะวันนี้ก็จะพาเพื่อนๆนะคะไปชมปราสาทนะคะ Fürstenau นะคะที่อยู่ฝั่งตรงข้ามเมืองของพวกเรานั่นเองนะคะแล้วก็จะพาไปปิ้งย่างนะคะ สเต็กนะคะที่เป็นร้านของเพื่อนคุณวิวนั่นเองนะคะ ตามไปชมกันเลยค่ะ ค่ะคลิปนี้นะคะก็ได้รับอนุญาตจากเพื่อนแล้วนะคะว่า
Ja. Mal rumdrehen oder so.
พี่ขอ อนุญาตลง
Wenn schon.
ในคลิปนะคะในคลิปของ YouTube นะคะ
Ja.
ค่ะที่เห็นก็คือด้านนอกนะคะของปราสาทนะคะ ตอนนี้เดี๋ยวพวกเราจะเดินเข้าปราสาทเนื่องจากว่าพี่ติ๋วมาช่วงเย็นนะคะจริงๆแล้วตั้งใจจะมาร้านอาหารนะคะพอดีจอดรถเสร็จนะคะก็เลย มาถ่าย วิวด้านในของปราสาทให้เพื่อนๆได้ชมกันนะคะพี่ติ๋วก็เคยลงไปครั้งแรกนะคะก็นี่ก็คือครั้งที่สองนะคะพอดี เพื่อนคุณบิวนะคะมาจากเมืองอีกเมืองหนึ่งนะคะมาเยี่ยมนะคะไม่ได้เจอกันประมาณ 8-9 ปีแล้วค่ะก็เลย มาเดินชมปราสาทสวยๆกันนะคะ ปราสาทนี้นะคะตั้งอยู่เมือง Steinbach นะคะก็เป็นเมืองเล็กๆที่อยู่ฝั่งตรงข้ามเมืองมิเชลสตาดนั่นเองนะคะสร้างขึ้นปีพ.ศ. 1310 นะคะก็ประมาณ600กว่าปีแล้วนะคะก็ปราสาทนี้นะคะก็เมื่อก่อนก็จะเป็น คือที่พักของเจ้าขุนมูลนายนะคะชั้นผู้ใหญ่นะคะ ที่อาศัยอยู่ที่นี่นะคะปัจจุบันก็ คือเป็นส่วนหนึ่งของ ในความดูแลของเมือง Erbach นั่นเองนะคะก็ไปชมกันเลยค่ะ ค่ะภายในตัวปราสาทนะคะก็จะมีทั้งสำนักงานนะคะแล้วก็ สิ่งของเก่าๆตั้งแต่สมัยโบราณนะคะก็ยังเก็บรักษาไว้ที่นี่นะคะแต่พอดีพี่ติ๋วมาช่วงเย็นนะคะก็ไม่ได้เข้าไปดูนะคะเพราะว่าเขาใกล้จะปิดทำการแล้วค่ะเราก็เลยได้แค่ถ่าย วิวด้านนอกนะคะของปราสาทนั่นเอง วันนี้ก็จะมีนายแบบสองหนุ่มมาเป็นนายแบบให้พี่ติ๋วนะคะ ก็พอดีก็คุณบิวเขาไม่ได้เจอกันนานแล้วนะคะ ก็รู้สึกเขามีความสุขมากค่ะ ที่ได้เจอเพื่อนเก่านะคะ ค่ะ แล้วก็วันนี้พวกเราก็จะไปทานอาหารเย็นร้านสเต็กนะคะ ที่เป็นร้านของเพื่อนสมัยเรียนหนังสือประถมด้วยกันกับคุณบิวนั่นเองนะคะ ค่ะ ด้านในของปราสาทนะคะ ก็ยังคงสภาพดีนะคะ ก็ยังใช้งานได้ปกตินะคะ ก็อายุเก่าแก่มากเลย แต่ยังคงสภาพ คือ รักษาแบบดั้งเดิมไว้อย่างดีเลยนะคะ
Ja, auch mit den Randstellen, wenn du dann wegkommst, da den Kühlschrank siehst, hast du das ganz schnell. Ich habe beim Homeoffice 14 Kilo zugenommen. Zwischenzeitlich jetzt 10 Kilometer abgenommen.
ค่ะพี่ติ๋วก็อยู่ที่นี่ไม่นานนะคะ ก็พอดีเรามีนัดเวลาที่ร้านอาหารนะคะ เพราะว่าพวกเราก็ต้องไปให้ตรงเวลานะคะ เพราะว่าเราต้องจองโต๊ะนะคะ ก่อนที่จะมาทานอาหารที่ร้านนี้นะคะ ก็ที่เห็นเขียวๆนั่นก็คือองุ่นนะคะ ที่เกาะตามผนังนะคะ เพื่อความสวยงามนั่นเองค่ะ ร้านอาหารร้านนี้นะคะ ก็อยู่ตรงข้ามปราสาทนั่นเองนะคะ นี่ก็คือสวนด้านหน้านะคะ ก่อนที่เราจะเข้าร้านอาหาร พวกเราก็สแกนนะคะ สแกนเพื่อให้ทราบว่านะคะ พวกเราเข้ามาร้านอาหารนี้พวกเราได้รับวัคซีนแล้วทั้ง2เข็มนะคะ ค่ะ สภาพเมื่อก่อนนะคะ ก็ ฝั่งขวาก็จะเป็น ที่เลี้ยงสัตว์นะคะ สมัยก่อน นะคะ ก็ยัง
Vorne dran einen Oberränder mit A-Klasse gehabt hat, der genau
คงสภาพเดิม เพียงแต่ว่า ปรับปรุงเป็นร้านอาหารนั่นเองนะคะ
in
ค่ะวันนี้อากาศดีนะคะพวกเราก็เลือกที่จะนั่งด้านหลังนะคะเพราะว่าได้เห็นวิวด้านหลังเป็นแม่น้ำมึมหลิงนะคะก็สภาพ ที่เราเห็นก็คือการปิ้งย่างแบบโบราณนะคะร้านอาหารร้านนี้นะคะจะขึ้นชื่อในเรื่องสเต็กนะคะสเต็กอร่อยมากค่ะก็วันนี้พี่ติ๋วก็สั่งสเต็กนะคะจริงๆแล้ว มื้อเย็นปกติพี่ติ๋วไม่ทานนะพอดีเพื่อนมานะคะเราก็เลยถือโอกาสทานมื้อเย็นด้วยกันเลยนะคะ
Schön tief schnauben, das ist gesund.
ค่ะในส่วนด้านหลังของร้านอาหารนะคะเขาก็จะตกแต่งด้วยอุปกรณ์เครื่องใช้สมัยตั้งแต่ โบราณนะคะคล้ายๆบ้านเราค่ะมีตะเกียงด้วยนะคะแล้วก็จะมีพวกจอบพวกเสียมแล้วก็อุปกรณ์สมัยตั้งแต่ สมัยปู่ย่าตายายอะไรประมาณนี้ค่ะเขาก็โชว์แบบ คือแบบ ให้ผู้ชมได้ชมนะคะ
Once you help us.
ค่ะจะบอกว่านะคะสเต็กร้านนี้นะคะซอสเขาอร่อยมากนะคะไม่ต้องปรุงอะไรเลยนะคะ
Ist der Besitzer, gell?
ค่ะนี่ก็คือส่วนด้านหลังของร้านอาหารนะคะก็จะได้มองเห็นทิวทัศน์นะคะต้นไม้แล้วก็แม่น้ำมึมหลิงนะคะ ที่ไหลไปบรรจบแม่น้ำไม้นั่นเองนะคะบรรยากาศก็ดีมากเลยนะคะวันนี้อุณหภูมิอยู่แค่24องศานะคะก็มีแสงแดดนะคะ ค่ะช่วงนี้นะคะก็คนก็ยังมาไม่เยอะนะคะส่วนมากก็จะมาในช่วงเย็นประมาณ 18 นาฬิกานั่นเองนะคะ คนก็จะเริ่มมากันนะคะ ค่ะท้ายนี้นะคะก็ขอขอบคุณเพื่อนๆพี่น้องทุกท่านนะคะที่เข้ามาติดตามรับชมไว้เจอกันคลิปหน้านะคะขอบคุณค่ะ